สวัสดีครับผมพ่อครัวซั่นสี่เมนูต่อไปนี้จะเป็นการทำปลาสลิดไข่เจนะครับว่ามีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรบ้าง วัตถุดิบตัวแรกที่เราใช้นะครับก็คือตัวนี้โปรตีนลังไหมนะครับแช่น้ำให้นิ่มบีบน้ำออกให้แห้งแล้วนำมาชั่งให้ได้ห้าร้อยกรัมนะครับส่วนนี้เป็นฟองเต้าหู้และแผ่นสาหร่ายนะครับส่วนแผ่นฟองเต้าหู้เนี่ยเราตัดให้เท่ากับแผ่นสาหร่ายได้เลย วัตถุดิบตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็คือไข่แดงเจนะครับจากที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับในเมนูไข่แดงเจนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นไข่ปลาสลิดได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูวิธีการทำไข่แดงเลยแล้วกันนะครับวัตถุดิบตัวต่อไปตัวนี้คือแป้งถั่วเหลืองนะครับใช้อัตราส่วนหกสิบกรัมนะครับส่วนตัวนี้เป็นแป้งโปรตีนสูตรพ่อครัวนะครับใช้อัตราส่วนห้าสิบกรัมนะครับ น้ำตาลทรายยี่สิบกรัม นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นผงปรุงรสนะครับใช้อัตราส่วน สามสิบกรัม นะครับแล้วก็ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันถั่วเหลืองสามสิบกรัมนะแล้วก็เราสามารถแต่งกลิ่นได้นิดหน่อยโดยใช้กลิ่นปลานะครับหนึ่งหรือครึ่งช้อนชา นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับวัตถุดิบทั้งหมดนะเอาละนะครับวิธีการทำเรานำ โปรตีนรังไหมนะครับที่เราแช่น้ำเสร็จแล้วบีบน้ำออกแล้วนะครับแล้วก็นำไปใส่โหลปั่นแล้วก็ทำการปั่นได้เลยนะครับตรงนี้เป็นโปรตีนรังไหมแช่น้ำให้นิ่มบีบน้ำออกให้แห้งนะครับแล้วมาชั่งให้ได้ห้าร้อยกรัมแล้วใส่ไปในโหลปั่นทำการปั่นนำร่องไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ใส่แป้ง ถั่วเหลืองนะครับหกสิบกรัม แป้งโปรตีนนะครับห้าสิบกรัมนะแล้วก็ใส่ผงปรุงรส สามสิบกรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบกรัม นะครับแล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองสามสิบกรัมนะครับใส่เข้าไปในโหลปั่นแล้วก็ทำการปั่นอีกครั้งหนึ่ง และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการแต่งกลิ่นผมใช้กลิ่นปลาหนึ่งช้อนชาเพื่อที่จะแต่งกลิ่นให้ตัวเนื้อปลาสลิดมีความหอมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำการปั่นอีกครั้งหนึ่ง นะ หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้เนื้อปลาสลิดนะครับที่พอขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการขึ้นรูปเดี๋ยวเรามาดูว่าการขึ้นรูปไข่ปลาสลิดเนี่ยทำอย่างไรนะครับผมใช้วิธีการเทน้ำมันนะครับน้ำมันถั่วเหลืองใส่เข้าไปในถาดนะครับเสร็จแล้วก็ทำการใช้น้ำมันเนี่ยนะครับกลิ้งบนฝ่ามือนะครับทาทาบนฝ่ามือทั้งสองข้างเพื่อที่จะปั้นตัวไข่ปลาสลิดนะครับให้ลักษณะของการปั้นนะครับเราปั้นให้ ตัวไข่ปลาสลิดเนี่ยให้มีความยาวเท่ากับความกว้างของแผ่นฟองเต้าหู้และแผ่นสาหร่าย ปั้นหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้วก็ปั้นอีกแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำมาต่อกันให้มันมีลักษณะนะครับยาวแบบนี้นะครับเพื่อที่จะวางให้เท่ากับแผ่นสาหร่ายและแผ่นฟองเต้าหู้ของเรานั่นเอง ขั้นตอนต่อไปครับเรานำฟิล์มยืดหุ้มอาหารนะครับดึงมาแล้วก็วางไว้บนถาดนะครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นฟองเต้าหู้นะครับวางลงไปก่อนเลยเสร็จแล้ว ฉีดน้ำพรมๆนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นสาหร่ายวางประกบลงไปนะแล้วก็ส่วนของเนื้อปลาสลิดนะครับแล้วก็ตักมาวางเรียงต่อกันนะครับ ความหนาความบางเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับโดยที่เราวางตัวเนื้อปลาสลิดนี่นะครับให้มีลักษณะ ยาวลงมานะครับแล้วก็บางๆนะครับไม่ต้องหนามากนะครับอยู่ที่เราเลยเสร็จแล้วก็นำ ไข่ปลาสลิดวางส่วนท้าย วางต่อจากตัวเนื้อปลานั้นไปได้เลยเสร็จแล้วก็ทำการฉีดนะครับพรมน้ำนิดนึงแล้วก็ค่อยๆอาจจะดึงฟองเต้าหู้นะครับแผ่นสาหร่ายประกบลงไปนะครับแล้วก็ม้วน ม้วนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ฟิล์มเนี่ยนะฟิล์มยืดหุ้มอาหารเนี่ยห่อประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับห่อหนาๆนิดนึงนะครับกดลงไปเพื่อให้ตัวแผ่นสาหร่ายและฟองเต้าหู้เนี่ยมันแนบเนื้อกับเนื้อ ปลาสลิดของเรานะครับแล้วก็ทำการม้วนประมาณสัก สองถึงสาม รอบนะครับเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งได้เลยนะครับนี่ก็คือปลาสลิด เจนะครับพร้อมที่จะนำไปนึ่งนะเราสามารถที่จะปรับรูปได้นะครับว่าเราต้องการความหนาความบางขนาดไหนถ้าเรายิ่งทำ บางมากนะครับเราก็จะสิ้นเปลืองสาหร่าย ไปจำนวนมากเลยนะครับถ้าเราทำลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะสามารถที่จะตัดได้ถึงสามชิ้นนะตรงนี้สามารถตัดได้เป็นชิ้นเล็กๆได้สามชิ้นแบนๆนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปนึ่งได้เลย ตัวนี้คือ ปลาสลิดเจที่ผมทำการนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วเรานำไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้หนึ่งคืนเพื่อให้เนื้อปลาสลิดเนี่ยมันเซ็ตตัวก่อนนะแล้วค่อยนำออกมาหั่นแล้วก็นำไปประกอบอาหารนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวดึงฟิล์มออกมาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะหั่นให้ดูว่าตัวเนื้อปลาสลิดเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นของไข่ของมันได้เลยนะครับแต่ว่าขั้นตอนนั้นวิธีการนั้นอาจจะทำให้เราสิ้นเปลืองสาหร่ายไปจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าต้องใช้สาหร่ายและฟองเต้าหู้เยอะมากนะครับตัวนี้เนี่ย ตัวปลาสลิดสูตรนี้เนี่ยวิธีการห่อแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราประหยัดฟองเต้าหู้และสาหร่ายนะครับจริงๆแล้วนะเราใช้ฟองเต้าหู้ด้วยก็ได้นะครับไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าถ้าใช้แล้วมันจะดูเหมือนหนังปลานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนความหนาบางนะครับเราสามารถที่จะปรับให้เล็กลงกว่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าห่อเป็นตัวละชิ้นชิ้นละตัวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนนำไปทอดแล้วก็หั่นเป็น เส้นๆนะครับ แล้วก็นำไปทอดมันก็จะมีลักษณะสวยงามนะครับ และนี่ก็คือปลาสลิดเจ สูตรพ่อครัวซั่นสี่เป็นปลาสลิดไข่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปเมนูต่อไปครับผม สวัสดีครับ